สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับเชฟทีปคนเดิมเชฟทีป Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิม 99 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ แล้วก็เป็นวันพระก่อนหวยออก 1 วันนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสองแสบของเราจะยอมจับเลขงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 ให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าถ้าน้องไม่จับวันนี้ก็คือพรุ่งนี้อาจจะยากแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าน้องจะจับหรือเปล่านะครับก็ตื่นแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็นอนอยู่นะครับ เมื่อกี้นอนอยู่นะครับตอนนี้ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เวลาน้องนิดนึงนะครับ เพิ่งจะตื่นนะครับ เพิ่งจะตื่นอาจจะงัวเงียงัวเงียอยู่นะครับมาดีเวอร์ลูก จับตัวเลขให้หน่อยเร็ว FC รออยู่ลูก FC รออยู่นะครับ มาคนสวยเร็วนะครับก็ยังงงเงียงงเงียอยู่นะครับ แต่ว่าก็เหมือนทำท่าว่าจะจับอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าน้องจะจับให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ก็ 31 แล้วนะครับ 31 สิงหาคมนะครับ พรุ่งนี้ก็ 1 กันยาแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าน้องจะจับให้หรือเปล่านะครับ ถ้าจับตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะตื่นนะครับ อาจจะงงเงียงงเงียอยู่นะครับ ดูท่าทางก็ยังง่วงๆอยู่เดี๋ยวให้เวลาน้องสักนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ ให้เวลาน้องนิดนึงนะครับนะตบละ ตบอะไรตบปิงปองนะครับนี่ ตบปิงปอง เอาจริงๆเมื่อกี้น้องจับนี้เลข5นะครับ ที่ปิงปองที่น้องตบเลข5จริงๆเมื่อกี้เชฟถ่ายไม่ทันเนี่ยก็คือน้องตบหมายเลข9ไปนะครับ น้องตบหมายเลข9ไป ส่วนนัวๆนี่ก็เมื่อกี้ไล่วิ่งปิงปองเลข8มานะครับ เนี่ยครับสีส้มๆเนี่ยเลข8แต่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยไม่ได้จับเป็นตัวเลขนะครับ เอานัวๆตีตัวเลขไหมลูกนัวๆครับอ้าวจับตัวเลขให้ FC หน่อยลูกเร็วนี่หมายเลขเอาหมายเลขไหนลูก หนูงวดที่แล้วหนูไม่เข้านะลูก มางวดนี้ขอ3ตัวหน่อยเร็ววันนี้วันพระนะหนูต้องแม่นๆเลยนะลูก เอา3ตัว2ตัว ล่าง3ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะลูกอ่ะ ไม่ต้องเอาข้างหน้า เอา3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่1กันยายนนะลูกนะ อ่ะ หนูนี่ก็ท่าทางจะสนใจปิงปองเลข5นะเนี่ย นะครับตีกันกิ้งไปกิ้งมาอยู่ เลข5อ่ะเดี๋ยวรอนะครับรอสัก แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่งจะตื่นกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องตั้งสติกันแป๊บหนึ่ง ก็ยังไม่ยอมนะครับ ยังไม่ยอมจับนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาแล้วใครจะจับ มาดูซิใครจะจับก่อนกัน อ่ะพี่ดีเวอร์ให้พี่ดีเวอร์ดีกว่า หายง่วงหรือยังลูก อ่ะพี่ดีเวอร์ต้องลูกปิงปองนะครับ อ่ะมาลูกปิงปอง ของโปรดมาเร็ว นะจับแล้วครับจับแล้ว จับแล้วนะครับ เอาเลยลูกเอาเลย เอาเลย ขอ3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1นะลูกนะไม่เอาข้างหน้านะหนูชอบจับข้างหน้า อ่ะ นะครับยังไม่ได้นะครับเอารอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเลยลูกเอา งัดออกมา งัดออกมา เอาเลยลูก เอางัดเข้า เอาแล้วครับเอาแล้วครับได้แล้วนะครับ เอาแล้วครับได้แล้วนะครับได้หมายเลข6นะครับ ได้หมายเลข6หรือ เลข9นะครับเลข6หรือเลข9นะครับ อ่ะมาอันที่2ยังหาเหลี่ยมหาลายอยู่นะครับ หามุมอยู่ เอาปุ๊บนี่ นะครับได้แล้วนะครับ อ่ะนะครับ หมายได้หมายเลข0นะครับ สำหรับ นะครับครั้งที่2นะครับ ตอนนี้เป็น60หรือ90นะครับ60หรือ90 60หรือ90นะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่ก็น่าสนใจนะเพราะว่า น้องเขียนเลข5ปิงปองเลข5มานะครับตัวแรกเนี่ย ที่น้องตบปิงปองเลข5นี่ก็ จริงๆจะนับก็ได้นะครับหรือว่ายังไม่นับก็ได้นะครับ ถ้านับนี่ก็จะเป็น 590 560นะ ถ้านับนะแต่ถ้าไม่นับก็เอารออีกอันนึงเอานี่ครับได้แล้ว เอาละครับ ถือว่าเป็นครั้งที่3นะครับเลข3นะครับ เลข3เลข3หรือเลข8เลข3นะครับ เอาละครับก็จับมาแล้ว3ลูกด้วยกันนะครับ ดูว่าน้องจะจับเพิ่มหรือเปล่านะครับถ้าเพิ่มก็เป็น2ตัวล่างนะครับ จับไหมครับ จับไหมลูก ไม่จับแล้วนะครับโดดออกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูนัวๆเรานะครับนัวๆเราก็ต้อง CMC นะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยถนัดนะครับ CMC นี่รู้สึกจะชอบเป็นพิเศษนะครับสำหรับนัวๆนะครับ นะครับได้แล้วนะครับ หมายเลขที่1นะครับของนัวๆนะครับ นะครับได้หมายเลข6นะครับ ได้หมายเลข6นะครับก็ระวังตีลังกาเป็นเลข9นะครับ ได้หมายเลข6นะครับ ก็ระวังตีลังกาเป็นเลข9นะครับ มาลูกหนูเพิ่งจะได้หมายเลขเดียว เวลาน้องนิดนึงนะครับ ยังไม่พร้อมนะครับ เอาพร้อมแล้วครับเอาจับแล้วนี่นะครับทีเดียว2อันเลย นะครับทีเดียว2อันเลยนะครับได้อะไรเอ่ย ได้ หมายเลข4กับหมายเลข1นะครับ หมายเลข4กับหมายเลข1นะครับเอานะจับเสร็จโดดเลย นะครับเอานี่นะเดี๋ยวเรียงให้ดูหน่อยนึงนะครับ หมายเลข4กับหมายเลข1นะครับเดี๋ยวถ้าไปรวมกับใบอันแรกนะครับก็จะเป็น641หรือว่า941นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น47ก็ได้นะครับ641 941 647 947นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ641 941นะครับหรือ647 947นะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะชอบ หมายเลขที่น้องจับเสี่ยงทายให้งวดนี้หรือเปล่านะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับน้องจับ วันพระนะครับวันพระก่อนวันหวยออก1วันด้วยนะครับน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะก่อนหน้านี้น้องไม่ยอมจับนะครับยังไม่ยอมจับนะครับก็ไม่ยอมจับเอาวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับก็อาจจะให้โชคนะครับ ลองดูนะครับอาจจะแม่นนะครับงวดนี้ อ่ะก็ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสองแสบของเราทั้งสองนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันว่าน้องจะให้โชค3ตัวปังๆหรือเปล่างวดนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสองแสบของเรานะครับ ก็จะได้น้องก็จะได้ให้โชคปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ
เอาไปเคี่ยวให้มันเข้าเนื้อไปเลย มันไม่ต้องผสมน้ำหรอก